Meeting Point Show กิจกรรมที่มีชื่อว่า Haunted Theater
พี่ค่ะกลัวกันไหมคะ
โรงละครสยอง
ดูน้องก็นี่ค่ะ
และสถานที่ที่สอง
เหมือนมากเลยอ่ะ
สามารถไปเช็คอินได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
พี่ค่ะ
31 ธันวาคม นั่นคือบริเวณชั้น 4 โซนที่กิจกรรมที่มีชื่อว่า
ดูหน้าน้องอีกหน้าเลยค่ะพี่กลัวกันไหมคะ
จุงจิจิโม Horror House ท่านสามารถขึ้นไป
สวัสดีค่ะ อันนี้หล่อจริงๆอันนี้น้องกระหังค่ะ
ได้เลย
น้องกระหังค่ะพี่
พร้อมกับมีบ้านผีสิงให้ท่านได้ร่วมสนุกด้วย
ตอนนี้ได้อยู่ อุ้ย
ฝากเลยนะคะ
พี่ขอ
อยากให้สถานที่นี้คือ
หลอนเลยค่ะคุณพี่
ในช่วงเทศกาล
น้องแต่ละคนน้อง
ฮาโลวี น นี่เลยถ่ายแล้วลงทันทีเลยเห็นไหมคะแจกทันทีแจกไม่อั้นกว่า 300 รายการ ถ่ายรูปใกล้ๆได้เลยนะคะ
น้องก็หลอนมากเลยค่ะแต่ละคน
Selfie Story IG ติดแฮชแท็กให้เราได้เลย
นี่ค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กเปิดสาธารณะติดแฮชแท็กให้เราได้เลย
นี่ค่ะหน้า ตีน้อยค่ะ
ไม่ไหวหรอกคะ แค่จะมาแจกของรางวัลใกล้ๆแบมือหน่อยอยากให้ของ
พี่ค่ะ เกียร์เซ็นเตอร์เป็นไงคะ หลอนกันไหมคะพี่ๆค่ะ น้องออกจะสวยค่ะจากหลอนกลายเป็นสวยงามนะคะสวยค่ะ
แชทเดียวแจกทันทีค่ะพร้อมติดแฮชแท็ก
พี่ค่ะ
MBK Center โรงละครสยองขวัญ
พี่ค่ะ
และแฮชแท็ก MBK
ผีทหารค่ะ
Center Haunted Theater
ผีทหารพี่รู้ค่ะ หลอนเลยพี่ นั่นน้องพยาบาลค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆไปกันต่อ
น้องพยาบาลค่ะ นี่ค่ะ
อยากถ่ายรูปด้วย ขอถ่ายด้วยใกล้ๆได้ไหมคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ น้องๆเขาไปกันแล้วค่ะ นี่ของMK ค่ะจัดงานค่ะ MK เขาจัดงาน นี่ค่ะ เราก็ตามน้องเขาไปค่ะ
ไปได้เลยนะคะ ถ่ายแล้วรับทันทีเลยค่ะของขวัญสุดพิเศษ
นี่ค่ะพี่เดินตามน้องเลยค่ะ
จากทางสงกรานต์ของ MBK Center ค่ะ
น้องกระหังค่ะนี่ผีจีนยังไม่ได้ถ่ายกับผีจีนเลย เรามากับเสียงหลอนค่ะพี่ นี่ค่ะ ชั้นสี่โซนดี
ขออนุญาตกินหมูกระทะด้วยได้ไหมคะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปเซลฟี่กับเราได้เลยนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปได้เลย ถ่ายปุ๊ รับทันทีค่ะของขวัญอยู่ในมือเหล่าตัวละครทุกตัวละครเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่มาใกล้ๆก็อยากถ่ายรูปด้วย ถ่ายด้วยได้ไหมคะ
<laughs> น้องเขาตกใจกระหังค่ะ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
นี่ค่ะ
หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปกันนะ แค่ถ่ายรูปเอง
นี่ค่ะ
ถ่ายด้วยได้
อยู่ในดงเลยค่ะในดงค่ะ
ไหมคะ ลืมตามารับของรางวัลหน่อยนะแป๊บเดียว แบมือมาก็ได้ค่ะ
น้องนี่แบบไงเหงาหงอยเหงาไงเหงา น่ากลัว
Can I take a photo with you?
แต่น้องคน เนี้ย น่ากลัวกว่า <laughs> ว่าเนี่ยดูดิน้องก็น่ากลัวกว่า
Not เด็กๆขออนุญาตค่ะ
ขอเชิญหมายเลข
รับด้วยได้ไหมคะ
โอ๊ยน้องก็ตกเก้าอี้เลย
A194
ไม่รู้ว่าแกล้งกันเอง
A1994
นั่นน้องเข้าไปในร้านแล้วค่ะ
ขอเชิญหมายเลข
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตมาแจกของรางวัลให้กับทุกท่านนะค
A1994
นี่ค่ะไปแล้วค่ะ
ะ
ไปแล้วค่ะพี่ๆทุกคน
A1994
ไปค่ะ อันนี้น่าอยู่MK ค่ะกำลังกลับแล้วค่ะ
ขอเชิญหมายเลข A19
กำลังกลับกันแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
A
ขออนุญาต
นี่ค่ะ
1
ยังไงคลิปนี้นะขอจบแค่นี้นะคะพอดี มาเจอผีที่มามุงคองพอดีเลยค่ะอันนี้หลอนของแท้เลยค่ะยังไงคลิปนี้นะขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอเชิญหมายเลข
บ๊ายบายพี่ทุกคนนะคะ